นั่งรถไฟจากปารีสไปเที่ยว1วันที่เบลเยียม ต่อกาแฟกันก่อนนะคะ จะได้ตาตื่นๆ พยากรณ์อากาศวันนี้ไม่ค่อยสู้ดีนะ แต่ plan กันไว้นานแล้ว ก่อนหน้าที่จะมาก็ตกลงกันแล้วว่าถ้าหนาวก็ใส่เสื้อเพิ่ม ถ้าฝนตกก็กางร่มเอายังไงก็จะไป มาขึ้นรถไฟที่ชานชาลา Gare du Nord ปลายทางในวันนี้คือสถานี Bruxelles Midi ครั้งนี้จะไปเที่ยวในตัวเมืองของเบลเยียมกันค่ะ ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่สีแดงร้อนแรง นั่งไปสักพักใกล้จะถึงที่หมาย ก็มีสัญญาณของการจะได้เป็นผู้ประสบภัย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะฉันเอาร่มมาด้วย มาถึงแล้วก็เดินตามป้ายค่ะ นั่งรถไฟใต้ดินไปเที่ยวในเมือง มาซื้อบัตรที่ตู้ตรงนี้ เราจะนั่งรถไฟสายสีชมพู ต้นทาง Gare du Midi ไปที่สถานี Bruges รถไฟก็จะเป็นคันเล็กๆ คนเบียดๆกัน เข้ามาในเมืองฝนเพิ่งจะหยุดตกแหมโชคดีจัง กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ไปหาอะไรกินกันค่ะ ร้านที่เลือกในวันนี้มีชื่อว่า Chez Lion เขาว่าถ้ามาเบลเยียมต้องมากินหอยแมลงภู่แล้วก็เฟรนช์ฟราย จะแม่นมากินไกลเนาะสู เอาน่าซื้อประสบการณ์ มาอบอุ่นร่างกายด้วยน้ำเก๊กฮวยบูดกันก่อนนะคะ ร้านอยู่ในย่านท่องเที่ยวคนแน่นเต็มร้านเลยค่ะ จากนั้นก็มา enjoy กับมื้ออาหารของเรา หอยแมลงภู่ต้มใส่ไวน์ขาวหอมมากๆ มันเข้ากันเข้ากัน หอยหม้อเดียวนี่อิ่มเลยนะคะ เราจะใช้เวลาที่นี่กันแป๊บเดียวค่ะ one day trip จะมานั่งเหมือนที่ฝรั่งเศสไม่ได้ เดี๋ยวไม่ทันรถไฟ วันนี้เราก็จะมาเที่ยวกันแต่ในตัวเมืองนะคะ อากาศข้างนอกร้านตอนนี้ก็มีทั้งฝนสลับกับลมสลับกับหนาว 1 วัน 2 ฤดูกันไปเลย เจอทั้งหนาวเจอทั้งฝนคู่กันไป แต่ก็สู้ค่ะ